เกมกีฬาที่อยู่คู่กับเรามานานแสนนาน เกมที่ลูกผู้ชายหลายคนนั้นต้องเคยสัมผัส เพราะมันคือเกมที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี วันนี้พวกเราจะมาพบกับเกมฟุตบอลอย่าง FC ยี่สิบห้า ห้าห้า มึงจะแอคโคทำไม ผมเชื่อว่าใครหลายคนต้องเคยสัมผัสเกมฟุตบอลแนวนี้มาก่อน หรือไม่ก็ต้องคุ้นภาพแสนสุขที่สมัยก่อนเราจะได้ชวนผองเพื่อนมานั่งสุมกันอยู่ในจอเดียว เพื่อจะต่อคิวเลือกทีมที่เรารักไปตบเพื่อนเรา และถ้าเกิดใครคุ้นภาพเหล่านี้แล้วก็คุณเริ่มแก่แล้วนะเราอะเริ่มเริ่มแก่กันแล้ว ครั้งนี้จะมาเล่นในโหมดของ Co-op ที่จะเป็นการดวลระหว่าง สองต่อสอง ซึ่งคู่หูของผมก็ไม่พ้นใคร No Scope หรือเอล พวกเราจะวุ่นวายจะสามัคคีขนาดไหน เชิญรับชม ก่อนที่เราจะเลือกทีม เราต้องตั้งกฎเหล็กกันก่อน ว่าจะไม่เลือกสองทีมนี้ หมาแดงกับเป็ดแดง จากศัตรูสู่คู่มิตร
มึงแก้เอาแบบว่าปรับแผนที่มันเล่นแบบว่าเอาเล่นง่ายๆอ่ะ
สี่สามสาม
เอา
<laughs> มันเล่นง่ายหมดอะอยู่แค่
หลัง
<laughs> อยู่แค่ว่ามึงกับกูเนี่ยจะเล่นได้ไหม
เอาเอา หลังแน่นๆหลังแน่นๆติกิตาก้าเอาติกิตาก้ามีปะมีแผนติกิตาก้าปะ
มีมีมี
แล้วตอนต่อมึงกดอะไร
ก็กดตัวเอง <laughs> ระหว่างที่ผมกับเอลกำลังจูนกันอยู่ เราได้เลือกทีมเรียลมาดริดอยู่ในชุดสีส้ม และคู่ต่อสู้ที่เราเจอได้เลือกทีมอย่างเป็ดแดง อยู่ในชุดของสีเทา กูจะขยี้ให้หนักเลย ทีมลิเวอร์พูลได้เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อน เริ่มเกมได้ไม่นาน ผมที่อยู่ในลูกศรสีแดง ได้มีการปะทะกับฝั่งตรงข้ามทำให้คู่ต่อสู้ล้มลง และลูกฟุตบอลก็ได้เข้าทางเรา
สวยดิอย่างงี้ไป
This game will live up to its billing.
สวยดิอย่างงี้
It is Liverpool and they real chance.
สวยดิอย่าง งี้ เอ้ยล้ำเปล่าวะ
ไม่ล้ำ
And a goal!
ต่อกันอย่างสวยงามตามท้องเรื่องอย่างกับฝึกด้วยกันมาเป็นสิบปี พวกเราขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นอีกไม่นานในนาทีที่ สามสิบ เราก็ได้ลูกที่สอง
เรียบร้อยโอ้โห
และลูกที่สาม
ต่อเลยครับโอ้โห
และก็มีลูกที่สี่
โอ้โห
และอยู่ดีๆ
Does thrive on
ไอ้แค่นี้แหละ
โอเค
veering in field.
บอยเดี๋ยวกูไปหาช่าง ก่อน
Well, that's good defending.
เออ เอาเฮ้ย แล้วแล้วแล้วกูต้องทำไงต่อเนี่ย ทั้งหยุดเกมทั้งเลี้ยงหนีทั้งดึงเวลา แต่ก็ยังโชคดีที่เอาตัวรอดไปได้เพราะฝั่งนั้นก็หลุดเหมือนกัน เรามาต่อกันเกมที่สองเลย จากเกมที่แล้วมันดูง่ายไป เราเลยเลือกทีมที่ต้องใช้ฝีมือมากขึ้นหน่อย แล้วก็เกินคาดไปมาก พวกเราโดนกดไป ห้าสอง แบบเละเทะเป็นขี้เป็นโจ๊กเลย คือพวกแม่งเก่งจริงๆเว้ย คือมันจะยิงเพิ่มก็ได้ แต่มันเห็นพวกกูเป็นของเล่น เป็นที่ระบายอารมณ์ เป็นความสนุกของพวกมัน แล้วดูสิ่งที่มันทำ ยังไม่ทันจบครึ่งแรก แม่งกดไป สี่หนึ่ง แต่แค่นั้นมันยังไม่พอไง มันยังไม่หนำใจ เพราะมันเป็นฝั่งที่ได้บทขยี้พวกเรา เปิดมาครึ่งสอง แม่งเอาเลย
Barcelona in the first forty-five.
อืม ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
Oh, great attacking play.
โอ้โห คือแม่งเลี้ยงมาเหมือนไม่มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะพวกกูทำได้แต่ยืนน้ำลายยืดดูมันเลี้ยงเข้ามายิงแต่แค่การยิงประตูใส่เราเนี่ยมันยังไม่สาแก่ใจไงมันยังต้องย่ำยีศักดิ์ศรีพวกเราอีกมันทั้งล็อกหลบหลังกูหักกันเป็นว่าเล่นเล่นแบบปั่นประสาทแถมโชว์เหนือชั้นกระดกบอลข้ามหัวอีกแล้วไหนจะเล่นดึงเวลาเพิ่มความหัวร้อนให้พวกกูอีกแล้วยังมีช็อตอย่างช็อตช็อตนี้ที่แม่งย่ำยีพวกกูจนป่นปี้ไปหมดแล้ว <laughs> กูแค้นกูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นมาต่อกันที่แมตช์ต่อไปเลยเราได้เลือกทีมอย่างสเปอร์แล้วมาเจอทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกแมตช์นี้โคตรตึงโคตรมันโคตรอันตรายลุ้นกันจนเยี่ยวเล็ดเรานำไปก่อนจากจังหวะจ่ายพลาดของโก
อ้าว อ้าวรออะไรอ่ะ
และโดนตามตีเสมอขึ้นมา หนึ่งหนึ่ง จากจังหวะแหวกกองหลังของคิมมิกและนำขึ้นมาเป็น สองหนึ่ง จากจังหวะจอห์นสันที่ยิงแสกหน้าโกเข้าไปแล้วก็นำ สามหนึ่ง จากจังหวะเตะมุมที่ทางบาเยิร์นนั้นสกัดพลาดเคลียร์ไม่ขาดทำให้ซอนสังหารลูกนี้เข้าไป แล้วบาเยิร์นก็ใส่ลูกคืนตามขึ้นมา สามประตูต่อ สอง จากจังหวะคิมมิกตัดเข้าในให้กับแฮร์รี่เคนซัดเข้าประตู และพวกเราก็เกือบได้ประตูจากจังหวะส้มหล่นที่กดเต็มข้อล่อเสาประตู บาเยิร์นไม่รอช้าได้จังหวะสวนกลับจากโอลิเซ่ไหลต่อให้กับมัวเซล่าลากกี้ใส่โรเมโรจนหลงทางและไหลต่อไปให้กับแฮร์รี่เคนจบสกอร์อย่างสุดสวยตามตีเสมอขึ้นมาเป็น สามประตูต่อ สาม แล้วก็ผัดกันลุกผัดกันรับเก่งจนตูดขึ้นตะคริวหมดแล้วก่อนจบเกมก็มีจังหวะเสียวเยี่ยวเกือบลาดมูเซล่าวิ่งตามช่องล็อกหลบกองหลังถลายไปกับพื้นยิงติดผู้รักษาประตูจบเกมด้วยการเสมอสามประตูต่อสามอย่างสุดมันสุดลุ้นแล้วก็มาลุยกันต่อกับทีมเชลซีที่ต้องมาเจอกับบาร์เซโลนาทีมที่เคยย่ำยีศักดิ์ศรีพวกเราเพียงแค่นาทีที่สิบหกเราได้ลูกเตะมุมผมได้ทำการเปิดยาวเพื่อลุ้นการทำประตูแต่บาร์เซโลนาก็หม่งสกัดมาเข้าทางของลาฟินยาซึ่งผมหลุดตำแหน่งมาแล้วเหลือแต่เอลที่จะคอยหยุดยั้ง
เปิดยาวฮะ อะไรอะไร เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะ
ใช่แม่งวิ่งเร็วอย่างกับเดอะแฟลชใครจะไปหยุดได้วะจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เซฟได้อย่างปาฏิหาริย์ด้วยหามันแข็งแกร่งของผู้รักษาประตูและในนาทีที่ ยี่สิบ โอโมที่ไม่ใช่น้ำยาซักผ้าโชว์เหนือชั้นด้วยการซีดาน turn ก่อนจะล็อกหลบเข้าในแหวกสองกองกลางกันไปอย่างงงๆพุ่งเข้าหากรอบเขตโทษอย่างรวดเร็วและหลอกกองหลังจนหัวขมำและยิงด้วยซ้ายแบบเต็มข้อแต่ถูกเซฟไว้ได้และแฟรงกี้เดยองก็มาซ้ำเข้าไปเราโดนไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์และในนาทีที่ ยี่สิบเก้า เราได้โอกาสจากการผิดพลาดของกองหลังที่ไม่มีใครประกบนิโคลัสแจ็กสัน เอาเอาเอาเราตามขึ้นมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งวัยรุ่นสเปนพยายามบุกเพื่อจะขึ้นนำให้ได้แต่ก็ต้องเจอกับวัยรุ่นอังกฤษที่กองหลังแข็งแกร่งยืนกันเกะกะไม่ให้ทำประตูกันง่ายๆและวัยรุ่นอังกฤษที่ตั้งรับอย่างใจเย็นก็ได้จังหวะสวนกลับจากการ pressing สูงของคู่ต่อสู้ด้วยการโยนบอลจากคาสโตไปถึงเฟอร์นันเดสแล้วต่อกันจังหวะเดียวให้โคพาเมอร์สับแหลกกว่าครึ่งสนาม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเฮียจนไม่มีช่องแล้วไอ้สัตว์
This looks promising.
ทำเกมขึ้นมากันอย่างสวย คนสังหารประตูอย่างนิโคลัส แจ็กสันก็รออยู่ในพื้นที่อันตราย เนโต้โยนบอลไปด้วยความบรรจง ดูจากการจัดท่าทางยิงแล้ว ที่มันจะออกมาเต็มข้อเข้าตะข่ายแน่นอน คู่ตรงโกไม่เข้าซะงั้น จากนั้นก็คุกคิกกันไปมาทำอะไรกันไม่ได้ทั้งสองทีม และก่อนหมดครึ่งแรกบาร์เซโลนาถูกกดดันจากการ pressing สูงทำให้ถูกตัดบอลในพื้นที่อันตราย แต่บอลอีกอ่ะเฮ้ย เอวต่อ โคพาเมอร์จ่ายบอลทะลุช่องแบบ สองร้อย ไอ คิว แบบหลุดโล่งๆ ใส่สกอร์รอได้เลย พ่อประตูตั้งกว้างขวางเสือกยิงออกคนดูให้ไปเลยคู่จบครึ่งแรกด้วยการเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาต่อกันที่ครึ่งสองทั้งสองทีมก็ไม่สามารถลุ้นการทำประตูได้เลย
เกม ยังไงเข้า
จนมาถึงในนาทีที่ หกสิบเอ็ด
เนโต้
คูคูเรย่า
บอลมาถึงเนโต้จากการชำเลืองมองของเนโต้ที่เห็นเฟอร์นันเดสกำลังขอบอลอยู่และมีโอกาสวิ่งทะลุช่องเพื่อจะลุ้นการทำประตูเพราะกองหลังกำลังเหม่อลอยคิดถึงเมียอยู่
คูคูเรย่า
และเรียบร้อยหลุดโล่งๆพื้นที่เหลือบานเบอร์อยู่แค่ว่าจะยิงเข้าไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยนำสองหนึ่งยังดีใจได้ไม่ถึงสิบนาทีเปดี้ได้บอลม้วนหลบกองหลังวิ่งฝ่าไฟแดงเข้าไปยิงแบบหน้าตาเฉยเราถูกตีเสมออย่างรวดเร็วหลังจากนั้นพวกเราพยายามบุกแต่ก็ไม่ใกล้เคียงแล้วก็มาเจอจังหวะขำปอดโยกในนาทีที่แปดสิบแปดมาดูเอเก้ได้บอลและมีพื้นที่เหลือเฟือที่จะพาบอลขึ้นไปข้างหน้าแต่สิ่งที่เขาทำหลายคนต้องไม่เชื่อสายตา
ยืนกันเกะกะไปหมด เฮ้ยไม่ใครขวางกูไว้สัตว์ เฮ้ยมันติดสามเหลี่ยมใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยมึงอ่ะ
ล็อกหลบไปหาคู่ต่อสู้ทั้งๆที่สไลด์วืดไปแล้วมิหนำซ้ำกระโดดวืดลื่นเองอีกแล้วก็เป็นจังหวะต่อเนื่องทันที
Threading it through.
ตอนแรกก็หลบเขาเลยเนี่ย โอ้โห
แล้วก็เรียบร้อยพวกเราโดนขึ้นนำ สามสอง แล้วก็จบสกอร์นี้แบบน่าเจ็บใจและแมตช์ต่อไปโชคชะตาก็นำพามาให้เราเจอกับบาร์ซ่าอีกแล้วโดยที่ครั้งนี้เราเลือกแมนซิตี้เพื่อจะมากำลาบบาร์เซโลนาให้ได้แต่ก็ทำไม่สำเร็จเราทำได้แค่เสมอแต่ก่อนที่จะไปแมตช์ต่อไปผมขอได้อวดลูกยิงสุดสวยของผมก่อนมันเป็นลูกตีเสมอในนาทีที่เจ็ดสิบห้าดูกูแตะหลบสับขาด้วยความเร็วสูงวิ่งแรงแซงทางตรงแบบใครจะฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วฮาแลนด์ก็ควบตามมาติดๆดูกูชำเลืองมองเปิดด้วยความบรรจงลูกลอยไปถึงจุดนัดหมาย เฮ้ย จักรยานอากาศแบบเต็มข้อชนิดที่โกได้แต่ยืนมองและไม่ต้องถามว่าทำไมกูรู้สึกภาคภูมิใจนะเพราะผมเล่นเกมนี้มาเกือบร้อยชั่วโมงนี่เป็นลูกยิงจักรยานอากาศครั้งแรกของผมซึ่งผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันกดปุ่มอะไรแล้วก็มากันในแมตช์ต่อไปที่โชคชะตาเหมือนเล่นตลกที่มีให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะแม่งเลือกแต่บาซ่าแต่ก็ช่างมันเถอะถือว่าเป็นแมตช์ล้างตาแต่แม่งส่งกูไปล้างตูดแพ้ สี่สอง แบบขี้กระจายทีมมันเก่งหรือพวกกูกากกูไม่เข้าใจแล้วก็มาในแมตช์สุดท้ายที่กูไม่อยากจะเล่นแล้วบอลน่ะเตะขาคนน่ะมันกว่าแพ้ไป หกสาม ใบแดงไปสองตัวด้วยสถิติรวมชนะสองเสมอสองแพ้หกปิดฉากเกมนี้ไปแบบ fucking ending ผมขอขอบคุณผู้ชมทุกคนทั้งดูจบและดูไม่จบหวังว่าจะได้ความบันเทิงไม่มากก็น้อยเกมน่าจะเป็นเกมอะไรไม่รู้ไม่บอก